นางสินีพรสวัสดิชัย อุปนายกสโมสรโรตารีจันทบูรณ์และคณะสมาชิกสโมสรโรตารีจันทบูรณ์ร่วมแรงร่วมใจประดิษฐ์ริบบิ้นโบสีดำสัญลักษณ์แห่งความอาลัยเพื่อแจกจ่ายให้แก่ข้าราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนที่มาร่วมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดโค้งสนามเป้าตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยกิจกรรมดังกล่าวเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมถวายพระราชกุศลได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาของทุกวัน